อ่าครูจะแชร์หน้าจอแล้วนะครับนักเรียนแชร์หน้าจอ เฉลยการบ้านคราวก่อนข้อนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าตัวเองทำถูกไหมนะครับ โจทย์ของเราก็ มาวินนะ มาวินเขาจะ ตอนเช้า นะครับเขาจะเดินทางไปที่ โรงเรียนก่อนจากบ้านมาวินจะไปที่โรงเรียน ตอนเย็นค่อยจะกลับมาร้านอาหารของแม่ แล้วเสร็จแล้วค่อยจะเดินทางกลับบ้านอีกรอบหนึ่ง เขาถามว่าในวันหนึ่งมาวินจะเดินทางเป็นระยะทางอย่างน้อยกี่กิโลเมตร กี่กิโลเมตรเพราะฉะนั้นจากโจทย์นะครับเราสามารถที่จะ สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากพีทาโกรัสนะครับ จากตัวเลขที่เขากำหนดให้นะครับ ยังขาดอยู่ด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านอะไรครับด้าน ด้าน C ใช่ไหม ตรงข้ามมุมฉาก ตรงนี้เราก็หาด้าน C นะครับ โอเคจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่าเท่าไหร่ครับ C ยกกำลังสองเท่ากับ
A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง
A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง
โอเคนะครับเราแทนค่าเข้าไปนะครับ A A ให้เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองบวกกับ สอง ยกกำลังสอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองจุดสองห้า
สองจุดสองห้า บวกกับ สี่อ่ารวมกันได้เท่ากับ หกจุด สอง
สองห้า
ห้า เพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองคือ หกจุดสองห้า เราอยากทราบ c เพราะฉะนั้น c เฉยๆได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองจุดห้าค่ะ
สองจุดห้า นั่นแสดงว่าระยะทางจากบ้านมาวินไปยังโรงเรียนเนี่ย สองจุดห้า กิโลเมตร เพราะฉะนั้น วันหนึ่งเขาจะเดินทางเป็นระยะทางก็ รวมนะครับ ระยะทาง ก็จะเป็น สองจุดห้า บวก สอง บวก หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า เป็นโอเคได้เท่าไหร่ครับรวมได้กี่กิโลครับ
หกค่ะ
หกกิโลเมตรโอเคถูกไหมครับ
ถูก
โอเค
ถูก
ถูกค่ะ
น่าน่าจะถูก
เออ
ค่ะ
นะครับน่าจะถูกกัน โอเคอ่ะ นะครับ อ่า ทีนี้วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะเป็นตัวอย่างอีกนะครับที่ครูยังไม่ได้อธิบายตัวอย่างนะครับข้อนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีไหม A กับ B สลับที่กันได้ไหมครับในการแทนตัวเลข
ได้ค่ะ
ได้นะไม่ไม่ผิดนะครับเพราะว่า ยังไงก็จะยกกำลังสองแล้วบวกกันอยู่ไม่เป็นไรโอเค งั้นครูขอ ไปที่ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สาม ถ้านักเรียนดูในหนังสือนะครับหนังสือเราจะอยู่หน้า หน้าเท่าไหร่ครับ ในหน้ายี่สิบสามนะครับ
ครูคะรับพงศกรหน่อยค่ะ
นักเรียนเปิด รับ มาเพิ่มใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ สอง มาอีกสองอัศดากับอะไรนะ พงศกร โอเคมีใครเพิ่มมีใครมาอีกไหมครับ
เทปเองครับ
ใครนะ
มี มีอภินันทกรเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
อภินัตกรโอเค กับพงศกรเนาะ สองคน อืมแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงใครครับกูยังไม่ได้เช็ค ในนี้ กนกพรกนกวรรณจินดาพรจิราพรจุลาลักษณ์เจนนภาณัฐวุฒิ กรวี ปริยากรพงศกร ลุงรดาวรานุชวรานุช มาแล้ว สุพิชชาไหมแก้ว กนกพรกนกวัน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวครูเช็คอีกครั้งหนึ่ง อ่ะมากันต่อที่ ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง วันนี้ตัวอย่างที่สามนะครับ ที่คุณครูให้เราดูในหนังสือประกอบนะครับ ตัวอย่างที่สามพร้อมเลยเนาะ พร้อมนะ ตัวอย่างที่สามนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นเกี่ยวข้องกับโครงหลังคาหน้าจั่วมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ ส่วนประกอบของหลังคานะก็จะมีชื่อ นะก็จะมีชื่อนะสามเหลี่ยมตรงนี้เราเรียกว่าหน้าจั่ว นะครับเสาที่ตั้งระหว่างตรงนี้ลงมาเนี่ยเราเรียกว่าดั้ง นะครับส่วน เส้นไม้ตรงนี้มาถึงเนี่ยเราเรียกว่าจันทันนะครับมันก็จะมีชื่อ แล้วก็มีไม้ตัวรองรับตัวนี้ข้างล่างเนี้ยเราเรียกว่าคือ นะ มีคือมีดั้ง มีหน้าจั่วมีจันทัน นะครับ ทีนี้ เขาบอกว่า ถ้าจันทันของโครงหลังคาบ้านหลังหนึ่งยาว สี่จุดหก เมตร จันทันยาว สี่จุดหก เมตรนะครับ จากนี่นะครับจากนี่มาถึงเนี่ย เป็นระยะ สี่จุดหก ระยะจากนี่มาถึงนี่นะครับ สี่จุดหก ดั้งยาว หนึ่งจุดหก ดั้งก็คือจากตัวระยะเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดหก และคือยาว หก เมตร คือยาว หก เมตรนะครับ ตัวนี้ยาว หก เมตร ชายคาจะมีความยาวเท่าใดอ่ะคำว่าชายคาโอเค ชายคาคือจากจุดนี้มาถึงปลายตรงที่ สิ้นสุดตรงนี้นะครับตรงนี้คือชายคา เขาถามว่าชายคา ยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัส งั้นเราวาดรูปใหม่ดีไหมนะครับเราวาดรูปใหม่ให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อย นะครับ โอเค เราวาดรูปใหม่ ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ยาวหก ตรงนี้ยาวหก ตรงนี้ดั้งยาวเท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุด หก ใช่ไหมครับ แล้วก็ จันทันทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยยาว สี่จุดหก นะครับ สี่จุดหก แต่ทีนี้ เราแยกออกมาเป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัสอีกครั้งหนึ่งดูซิ นะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับนักเรียน จากรูปนี้
หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก เมตร ข้างล่างล่ะครับ ข้างล่าง
สาม
ทำไมได้สามครับ เพราะว่ามันแบ่ง แบ่งครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่เราต้องการหาเราจะหาตรงนี้โดยพีทาโกรัสนะครับ ก็คือตรงนี้ นั่นก็คือ C ครับ C แต่โจทย์ โจทย์ถามตรงนี้เนาะตรงนี้นะ ระยะตรงนี้ แต่ยาวทั้งหมดเนี่ยคือ สี่จุดหก แต่เราอยากรู้ว่าจากนี่มาถึงนี่เท่าไหร่ก่อน อ่ะ C จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย B ยกกำลังสองแทนค่าเข้าไป เอาข้างล่างเป็น A แล้วกันนะครับ เป็นสามยกกำลัง สองบวกด้วย
สอง
หนึ่งจุดหก ยกกำลังสอง
สอง
สามกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ
เก้าค่ะ
เก้า
อันนี้ก็ผิดแต่ว่า
หนึ่งจุดหกกำลังสองเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดสามหก
อะไรนะ หนึ่งจุดหกกำลังสอง
หนึ่งจุดสามโอ๊ย
หนึ่งจุดหกยกกำลังสองนะครับเอาคนอื่นคนอื่นด้วย
สองจุดห้า
เท่าไหร่นะครับ
สองจุดห้าหก
สองจุดห้าหก โอเค จากนั้นจับบวกกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เก้าบวกสองจุดห้าหก จุดห้าหกเป็นเท่ากับ
สิบเอ็ดจุดห้าหกค่ะ
สิบเอ็ดจุดห้าหก
ห้าหก
อ่ะ แล้วทีนี้เราจะทราบได้ยังไงว่า C มีค่า เท่าไหร่ C เดียว C เดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธี แยกตัวประกอบก็ได้นะครับ แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบ นะครับ เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้สอนวิธีหารากที่สองให้นะครับ เราใช้วิธีแยกตัวประกอบ โดยการเทียบเทียบก่อนก็ได้ เทียบก่อน อ่า ถ้าสามยกกำลังสองจะได้เก้าใช่ไหมครับนักเรียน
ค่ะ
สามยกกำลังสองเราจะได้เก้าใช่ไหมสี่ยกกำลังสองจะได้เท่ากับสิบ
ค่ะ สิบหก
หก
หก
เพราะฉะนั้นมันอยู่มันไม่ถึงสิบหกแต่มันมากกว่าเก้าเพราะฉะนั้นคำตอบเราต้องอยู่ระหว่างสามไปหาสี่ใช่ไหมครับ ก็อยู่ประมาณประมาณนี้สามไปหาสี่
สิบบ่
สามกว่าสามจุดอะไรนั่นแหละนะครับสามจุดอะไร
โอ้
วันนั้นคุณครูพาทำเลขยกกำลังให้ดูแล้วนะที่เรายกกำลังสองจำได้ไหมนะครับอ่ะถ้างั้นครูจะให้เราลองหานะครับโดยใช้การแยกตัวประกอบครูจะทำเป็นหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครูยังไม่ใส่ทศนิยมนะเรามาช่วยกันแยกตัวประกอบจำได้ไหมที่เราเอาใช้หารสั้นก็ได้อะสองเท่าไหร่ได้สิบเอ็ดสอง
สาม สองห้าสิบค่ะ
สองห้าเป็นสิบ
ห้าสิบ
ทดหนึ่ง
ทดหนึ่งสอง
สอง
สองสองสอง
มันเป็นสิบห้าแล้ว
สองเจ็ด
สอง
สอง
หนึ่ง
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบสี่
สองเจ็ดสิบสี่
เหลือหนึ่งอีกเป็นสิบหกสอง
สองแปดสิบหก
สองแปด
สองแปดสิบหก
สองแปดสิบหกโอเคอ่ะสองต่อสองเท่าไหร่
สองสองสี่
สองสอง
สองสองสี่เศษ
สอง สี่
หนึ่งเป็นสิบเจ็ด
สองสาม
สอง
เจ็ด
สองแปด
แปดสิบหกค่ะ
สองแปดสิบหก
สิบหก
เก้า
สองแปด
เป็นสิบแปดสอง
สองเก้าสิบแปด
สอง
สองเก้าสิบแปดโอ
สองเก้า
เก้า
เคเอาสองอีก
สอง
สองหนึ่งสอง
สองสองหนึ่งเป็นสองสองเท่าไหร่
สองสี่
สองได้ไหมมันลงท้ายด้วยเก้าไป
สอง
ลงท้ายด้วยเก้าสองไม่ได้
เอา
เป็นไหมครับสองไม่ได้นะครับมันลงท้ายด้วยเก้านะ
เรียงประจำ
แม่ไหนดีครับแม่ไหนดีแม่ไหนเออ
เก้าสามครับ
ทีนี้ทีนี้มันจะจะยากหน่อยแล้วนะแม่สามได้ไหมลองดูก็ได้อะลองดูก่อนเธอจะได้ไหมแม่สามสามได้ไหมครับไม่น่าจะได้นะครับ
พวกเขาลบอันตัวเทิงพันนะคะ
อ่าผม เพราะฉะนั้นทีนี้มันจะเป็นเลขมันน่าจะเป็นเลขคี่แล้วล่ะเลขคี่แล้วสามไม่ได้ห้าไม่ได้เจ็ดเจ็ดได้ไหม
ได้ครับ
เจ็ดแต่ว่าเจ็ดได้เจ็ดสี่ยี่แปดแล้วแล้วแล้วเก้าล่ะเจ็ดหารได้ไหมล่ะ
ไม่
ไม่ได้เจ็ดไม่ได้ผ่านเจ็ดไปแล้วนะครับต่อไปเราเลขคี่ตัวต่อไปสิบเอ็ดสิบเอ็ดได้ไหมเอาเก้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 าไม่ได้เก้าเป็นจำนวนไม่ใช่จำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะตัวต่อไปสิบสิบเอ็ดได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้สิบสาม
ไม่ได้
สิบเจ็ดค่ะ
จำนวนเฉพาะ ตัวต่อไปสิบสาม
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้สิบสามแล้วก็ข้ามไปที่สิบเจ็ดครับเพราะว่า
เจ็ด
สิบห้าไม่ได้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบเจ็ดได้ค่ะ
สิบเจ็ดได้โอเคนักเพื่อนเพื่อนบอกว่าสิบเจ็ดได้ สิบเจ็ดเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดโอเคเพราะฉะนั้นเราจะได้สิบเจ็ดกับสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นทีนี้นะครับรากที่สองของเราเนี่ยก็คือเมื่อเราแยกตัวประกอบแล้วเนี่ยจากหนึ่งหนึ่งห้าหกมันเกิดจากการคูณระหว่างสองคูณสองคูณสิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นการหารากที่สองเราก็ สองตัวนับเป็นหนึ่ง สองตัวนับเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นมัน มันก็จะเกิดจากการ ใช้เลขสอง กับเลขสิบเจ็ดใช่ไหมครับ เลขสองกับเลขสิบเจ็ด
ค่ะ
ตัวนี้สิบสอง เจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ
สามสิบสี่
สามสิบสี่แต่เนื่องจากตัวนี้ที่คุณครูเทียบไปโดยที่ไม่ใส่ทศนิยมนะครับจากรากที่สองพอมาเป็น ตัวฐานของมันก็จะใส่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น
สามจุดสี่
สามจุดสี่ ลองทดสอบดูครับถูกไหม สามจุดสี่ คูณ สามจุดสี่ สี่ สี่ สิบหกทดหนึ่ง สี่ สาม สิบสอง สิบสาม สาม สี่ สิบสองทดหนึ่ง สาม สาม เก้าเป็น หก ห้า หนึ่ง หนึ่งโอเคครับถูกต้องเพราะฉะนั้น อันนี้เราได้ นะครับเราได้คำตอบของ อะไรครับของ ความยาว C ใช่ไหมครับ
ค่ะ
C คือ สามจุดสี่ แต่โจทย์ถามว่าชายคามีจะมีความยาวเท่าไหร่ วิ่งจากนี่มานี่คือ สามจุดสี่ แต่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลยาวทั้งหมดคือ สี่จุดหก เพราะฉะนั้นชายคาเราต้องหาจากอะไรลบอะไรครับ
สี่จุดหกลบสามจุด
สี่ จุดหกลบ สามจุดสี่ ออกมาเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือหนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสอง หน่วยเป็นอะไรครับ เมตรนั่นเองนะครับโอเคไหม โจทย์ข้อนี้ก็เป็นการ ประยุกต์ความรู้นะครับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการนำไปใช้หาความยาวส่วนประกอบของ ชายคาส่วนประกอบของบ้านในส่วน ด้านบนนะครับโอเค ตัวอย่างนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ครูครูจะลงครูจะลิงก์ให้นะเพราะครูก็บันทึกวิดีโอไว้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูทบทวนได้ มีไหมครับมีอะไรซักถามไหมครับ ส่วนการหารากที่สองเดี๋ยวจะมีวิธีอีกวิธีอื่นอยู่นะครับอันนี้ครูแยกตัวประกอบให้ดูก่อน อ่ะถ้าไม่มีอ่ะเราจะไป ตัวอย่างต่อไปนะครับ อ่ะตัวอย่างที่สี่อ่ะ เรามาดูรูปก่อนนะครับ อันนี้เป็นรูปทรงมุมฉากคือเขาทำเป็นสามมิติให้ดูนะครับเป็นกล่องนะเป็นกล่อง เป็นกล่องนะครับมีความกว้างความยาวความลึกเข้าไป โดยมี เอ บี เอ บี ยาวสิบสองเซนนะครับ บี ซี บี ซี ความลึกเข้าไปคือเก้าเซนนะครับ เอ เอฟ เอ เอฟ คือความสูงนะครับแปดเซนจงหาความยาวของ เอ เอช เป็นเส้นทแยงมุมจากมุมกล่องด้านในจุดนี้ไปถึง มุมกล่องด้านบนนะครับ ถ้าเรามองเราต้องมองให้เป็น อีกมิติหนึ่งก็คือข้างในนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ
สามเหลี่ยมมุมฉาก
สามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคนะครูครูจะวาดสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ข้างในเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโอเคละ ขอวาดขอวาดเป็นรูปนี้ครับผมมือ <laughs> ข้างบนคือ H ข้างล่างคือ A กับ C นึกออกนะ รูปนี้นะครับ A H A C แต่การจะหาได้นั้น คือเขาต้องการหา A H หา A H นักเรียนพอจะรู้ความสูงอะไรหรือความยาวอะไรบ้างแล้วเนี่ยในนี้รู้ยัง S C C S รู้ไหม
ไม่ ไม่รู้ค่ะ
ดูไหมครับ
ครับที่นะเป็น เป็นแปดเซนนะ
แปดไหม
แปดเซนครับ
เท่าเท่ากันไหมครับนักเรียน
เท่ากัน
โอเคความสูงเพราะตัวนี้เราทราบแล้วคือแปดเซน
โอเค
แปดเซน ทีนี้มาดูด้านล่างเราต้องการเส้น เอ ซี เอ ซี เอ ซี ก็เป็นเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งนักเรียนทราบไหม ตอนนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ทราบแต่ เอ ซี มันเกิดมาจาก รูปนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นมันเกิดมาจากอีกรูปหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อ่าครูขอเขียน อีกรูปหนึ่งนะครับ นะครับ มันเกิดมาจากอีกรูปหนึ่ง A อยู่นี่นะ C อยู่นี่แล้ว B อยู่นี่ เอ ซี ตรงนี้ยาวสิบสอง ตรงนี้ยาว เก้าแต่ เอ ซี เราหาได้ไหมจากรูปนี้หาได้ไหมครับ
ได้
ได้ได้ได้พีทาโกรัสโอเคนี่คือ C นะครับด้าน C อ่ะช่วยหน่อย C กำลังสองเท่ากับ
เอยกกำลังสองบวกบีกำลังสอง
A กำลังสองบวก B กำลังสองอ่ะ A ให้เป็นด้านล่างแล้วกันเนาะสิบสองกำลังสองบวก เก้ากำลังสองสิบสองกำลังสองสิบสองกำลังสอง
กำลังสอง ร้อยสี่สิบสี่
สองร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่บวกเก้ากำลังสอง
แปดสิบเอ็ด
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 แปดสิบเอ็ดโอเครวมกันได้ เท่าไหร่ครับ
สองสองห้าค่ะสองร้อย
สองสองห้าสองร้อยยี่สิบห้าเอ๊ะเลขนี้คุ้นมากเลย สองสองห้าถ้าเป็น C เดียวอ่ะถอดรากออกมาก็จะได้เท่ากับ
ยี่สิบห้าห้า ไม่บอก
ตัวท้ายหลังห้าแล้ว ตัวหน้า
สองห้า เฮ้ย
ยังยัง
สิบสองจุดห้าป่ะค่ะ
ยังยังยัง สองสองห้า มีใครจำได้ไหม
สิบห้า
เท่าไหร่นะครับ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าโอเคถูกต้องสิบห้า เราได้
ยาก
A C A C ยาว สิบห้า สิบห้าเพราะฉะนั้น A C ก็จะมาเข้าอีกรูปหนึ่งตัวนี้คือสิบห้า ได้แล้วเราก็จะไปหา A H ได้ไหมทีนี้ อ้าวแทนค่าพีทาโกรัสเราต่อไป A H กูให้เป็น C เหมือนเดิมเนาะด้านตรงข้ามมุมฉาก C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย
สองบี
B ยกกำลังสอง ครับ A เอาให้เป็นด้านล่างแล้วกันนะ A เป็นสิบห้ากำลังสอง บวก B แปดอ่ะสิบห้ากำลังสองตัวเมื่อกี้ได้อะไรนะ
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าบวกแปดยกกำลังสองครับ
แปดแปด
แปดแปด
หก หกสิบสี่
หกสิบสี่อ่าเสียงใครน้อยๆอ่ารวมรวมรวม รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบเก้า เก้าค่ะ
สองร้อยแปดสิบเก้า เอ๊ะสองแปดเก้าเมื่อกี้มันจากข้อเมื่อกี้หรือเปล่าข้อเมื่อกี้อ่ะ ตัวอย่างที่สาม
ไม่รู้ค่ะลืมแล้ว
ลืมแล้ว
ก็กลายเป็นสิบเจ็ด
ใน หัวชน หัวชนหรือว่าไงหัวชนอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ็ดไง
เท่าไหร่นะครับ
เอ็ดจุดห้าหก
เจ็ด
สิบเจ็ด
สิบ
ใช่ไหมครับสิบเจ็ดกำลังสองจะได้สองร้อยแปดสิบเก้านั่นก็คือ C ยาวเท่ากับสิบเจ็ด นะครับโจทย์ของเราเพราะฉะนั้น A H A H A H ยาวเท่ากับสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับเซนติเมตร ตัวอย่างที่สี่นี้จะทำสองชั้นพีทาโกรัสสองรอบรอบแรกหาด้านล่างนี้ก่อนแล้วค่อยมาหาอีกนะครับ อ่ะสำหรับตัวอย่างที่สี่มีใครมี ข้อสงสัยไหมครับ นักเรียนมีข้อสงสัยไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดที่
ตอบไปเลย
ครับ มีไหม สัญลักษณ์ครูอาจจะใช้ต่างกันกับหนังสือนะเพราะครูจะใช้ตัวเลข ใช้ตัวอักษรไปเลยนะครับ แต่หนังสือก็จะใช้ ใช้ความยาวด้าน เอ เอช อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เทียบใช้ตัวเดียวกันได้ อ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปดู แบบฝึกหัดกันนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวดูแบบฝึกหัด อ่าคุณครูให้แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ขอไข่ ใน ในอ่าคลาสรูมด้วยนะครับก็คือสามข้อใหญ่ นะครับสามข้อใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ เราทำข้อหนึ่งในในในคาบนี้แหละในช่วงเวลานี้แหละนะครับมันไม่ได้ น่าจะไม่ยากเกินไปเดี๋ยวเรา
ลงสมุดหรือยังไงคะ
อะไรนะครับ
เราลงในสมุดหรือยังไงคะ
ใช่ใช่ทำในสมุดนะครับเดี๋ยวถ้าครบหมดทั้งสามข้อเราค่อยถ่ายรูปส่งในคลาสรูมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู โจทย์ข้อหนึ่งกันก่อนมาวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ทำนักเรียนก็ทำเนาะ ไปที่คำถามนะครับ จงหาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอ้าว ย้อนกลับไปก่อนว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมสูตรว่าไง สูตร พอทอรูปสามเหลี่ยม เราต้องย้อนสูตรให้ได้ก่อน มีใครจำได้บ้างครับ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมสูตรว่าไงครับ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เงียบเลย เศษหนึ่งส่วนสองอะไรนะ ได้ไหมครับ
ลืมค่ะ
เศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรนะ คูณ กนกวัน เศษหนึ่งสองคูณ ฐานคูณ สูง จำได้ยังเนี่ย
โอเคค่ะ
มันลืมแล้วค่ะ
จำได้ตอนครูบอกเนี่ยแหละค่ะ
โอเคอ่ะไม่เป็นไรทบทวนนี่คือรูปรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันข้างล่างเรียกว่าฐานตรงนี้เรียกว่าสูงฐานกับสูงจะทำมุมฉากกัน อ่านะสูตรนี้เราจะได้ใช้จงหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉาก ด้านหนึ่งยาวเจ็ด ด้านประกอบมุมฉาก คำว่าประกอบมุมฉากหมายความว่า สองด้านนั้นเจอกันกลายเป็นมุมฉากใช่ไหม เขาบอกว่ามีด้านหนึ่งยาว เจ็ด มีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาวเจ็ดเอาสมมุติว่าตรงนี้ยาวเจ็ด และด้านตรงข้ามมุมฉากยาวยี่สิบห้า ตรงข้ามมุมฉากอยู่ไหน
สี
อยู่ไหนค่รับ A B C ตรงข้ามมุมฉาก A หรือ B หรือ C
ซีค่ะ
สี่
C
ซี
C ต้องอยู่ตรงนี้ยี่สิบห้า เอาละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราก็ให้ตัวแปร B แล้วกันนะ ครูให้ตรงนี้เป็น B เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา B ใช่ไหมครับ หา B ให้ได้เพราะฉะนั้นพีทาโกรัสนักเรียนก็หา B ออกมา พอได้ B เสร็จ B คือความอะไรในในสูตรของสูตรของพื้นที่เนี่ย
สูงค่ะ
ความสูงโอเคเพราะฉะนั้นเธอใช้พีทาโกรัสเสร็จเธอจะได้ B พอได้ B เสร็จ B เธอก็มาแทนในความสูง เราก็จะหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ได้โดยใช้สูตรเศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงโอเคไหมครับ อ่ะครูให้เวลา ให้เวลานักเรียนทำเลยนะครับ ลงมือได้เลยนะครับลงมือได้เลย
เอาครูคะหนู
ส่งในคาบเหรอคะ